สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคมวันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่น เหงายังไงให้โลกจำ เชิญรับฟังค่ะ ตัวจริงไม่สูง ตัวจริงโสด <laughs> อยากเป็นคนโปรด แต่เป็นได้แค่คนโสด สุดท้ายการอยู่คนเดียวก็สอนให้รู้ว่า โสดนะ จีบได้ นี่ไม่ใช่เป็นคนตลกนะ นี่เป็นคนเหงาไง ทักมาได้ มีแชมพูแนะนำสำหรับผมที่ไม่มีแฟนไหม อยากเลิกเป็นตัวของตัวเอง แล้วไปเป็นของใครสักคนจัง อยากเอาแฟนลงสตอรี่จัง แต่ยังไม่มีแฟน ยืนคนเดียวก็เหงา ยืนข้างเขาก็เตี้ย <laughs> เชื่อเถอะว่าการอยู่คนเดียวอ่ะ มันแปลว่าเหงาจัง เลยทักมาหน่อย เหงานิดหน่อย แต่กินข้าวอร่อยเหมือนเดิม อยากจะถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ว่าพรที่ขอไปอ่ะ ใกล้ถึงคิวยัง เป็นคนถูกหวยมันยากนะ งั้นขอเป็นคนถูกรัก แทนได้ไหมอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ